สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวแกะกล่องกันนะครับ เป็นเหยื่อปลอม มินิ สปินเนอร์เบท ตกปลา เหยื่อตกปลานะครับ มินิ สปินเนอร์เบท นะครับ มาดูกัน นี่ มินิ สปินเนอร์เบท นะครับ ค่ายจำช่องที่ช่องผมอยู่นะครับ ก็คือค่ายวูฟ นี่จะมีลักษณะตัวเนี้ย เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะดูกัน โอเค เดี๋ยวเรา นะ สวยไหมครับ สวยไหมครับ ดู มาดู ใบปลิวตรงเนี้ยมีตาแบบว่า เป็นสีไทเทนะครับ นะ คนไหนสนใจฝากลิงก์ตะกร้าได้เลยนะครับ นี่นะ คนไหนสนใจ เวลาก็ปริ้นเขาจะปริ้นตรงนี้ครับ ใบพัดก็จะปริ้นตรงนี้ แล้วก็มีระบุด้วยครับ 7 กรัม นะ คนไหนสนใจเปลี่ยนเหยื่อ สปินเนอร์เบท ไทเทนะครับ ฝากด้วยนะครับ นะ สปินเนอร์เบท ไทเท เหยื่อตกปลา ไว้ตกปลาช่อน